สวัสดีครับ วันนี้มา รีวิวนะครับ เพราะว่าวันนี้ไปเอา โทรศัพท์มาครับ ที่สั่งจองไว้นะฮะ เป็น โทรศัพท์ iPhone 12 Pro Max นะฮะ 128 จิกนะครับ พอดีผมเป็นลูกค้า AIS นะฮะ แต่ว่า เนื่องจากไปที่ศูนย์ AIS แล้วเขาไม่รับจองฮะ ก็เลยมีศูนย์ DTAC ใกล้บ้านก็เลยไปจองที่ DTAC นะครับ ครับผม พอดีก็ ผูกสัญญาไว้กับเขาด้วยนะครับ มาดูกันว่า เครื่องเปล่าเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับในหนึ่งกล่องนะครับ ดูเลยหนักน่าดูนะครับ iPhone 12 นะครับ พอดีจะซื้อ ให้แฟนนะฮะ แต่ว่ามันมีเครื่อง ขนาดใหญ่นะฮะ เขาไม่ชอบนะครับ ก็เลยคงต้องไปจอง น่าจะไปจองรุ่นมินิให้นะครับ อันนี้เป็น สี Pacific Blue นะครับ สีใหม่ของ iPhone 12 นะครับ แพ็กเกจจิ้งของกล่องสวยนะครับ สวยมาก ที่จริงทางร้านเขาเปิดแล้วก็ลงทะเบียนซิมให้เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าผม เก็บใส่กล่องไว้นะฮะ มาดูกันเลยว่าข้างในมีอะไรบ้าง นี่นะครับ รูปทรง ใหญ่ หนักด้วยนะฮะ หนักมาก สีสวยนะครับ หนักอึ้งเลยนะฮะ ก็จะมีเครื่องล้นๆมาเลยครับหนึ่งเครื่อง แล้วก็ที่สำคัญครับ สายชาร์จนะครับ แบบมีหัวด้วยนะฮะ แล้วก็ เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะฮะ ดูหัวชาร์จ ไม่สามารถใช้กับรุ่นอื่นได้เลยนะฮะ แต่ผมทดลองแล้วนะครับ สามารถ ใช้สายชาร์จแบบเดิม ชาร์จได้นะครับ ชาร์จได้ไม่ต้องซื้อหัวชาร์จใหม่ แต่ผมซื้อมาแล้วแหละ นะฮะ เป็นโทรศัพท์ที่ต้องซื้อ หัวชาร์จเอง นะครับ อะแดปเตอร์ power เนี่ยนะฮะ มัน700กว่าบาท 700กว่าบาท ซื้อจากบานาน่านะครับ สิ่งที่ต้องเสียเพิ่มเลยนะฮะ สำหรับการซื้อ iPhone นะครับ ก็คือ นี่นะครับ ฟิล์มกันกระจกนะฮะ ยิ่งทางร้านเขามีประกัน หน้าจอให้นะครับ1 ปี นะครับนี่ก็คือเครื่องเปล่าๆเลยมีแค่สายชาร์จกับ ตัวเครื่องนะครับ นี่ฮะแค่นี้ ที่สำคัญอย่าลืมนะครับต้องไปติด ฟิล์มกล้องด้วยนะครับกล้องมันใหญ่มากนะฮะ ก็มีแค่นี้ครับเครื่องเปล่ามีแค่นี้แล้วก็ จะเป็นคู่มือแล้วก็รับประกัน1 ปีจาก Apple นะครับ ก็มีแค่นี้ แล้วก็สำคัญเลยสิ่งที่ต้องซื้อเพิ่มก็คือ เคสนะครับ กันตกกันกระแทกนะครับผมซื้อมาจากบานาน่า ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะครับ บูบ็อกนะครับ ก็ ประมาณ 600-700 นะตัวนี้ ใส่ชาร์จอีก700กว่าบาท นะครับ ฟิล์มกันกระจกอีก490นะครับ รวมๆที่ต้องจ่ายก็ประมาณ เครื่องเปล่า 51,900 นะครับบวก accessory แล้วนะครับ ก็ ประมาณ 55,000 ฮะ 55,000 ตีไว้คร่าวๆเลยถ้าเป็นรุ่น512 GB นะครับ แล้วมาดูสายชาร์จกันฮะ สายชาร์จนี่ก็คือ ผลิตภัณฑ์ที่เป็น แข็งมากนะครับแข็งมาก ดูก็รู้เลยเพื่อ ให้ใช้งานได้ สั้นลงนะครับสั้นลง เพื่อเอื้อต่อ ระบบ supply chain นะฮะก็คือ ซัพพลายเออร์ของ Apple นั่นเองนะฮะ ให้มีการสั่งซื้อเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะหัวชาร์จเนี่ยต้องซื้อเพิ่ม นะถ้าเป็นคนที่ไม่เคยใช้ Apple มาก่อนนะครับ iPhone มาก่อน ที่จริงใช้ด้วยกันได้นะใช้ด้วยกันได้ผมลองชาร์จแล้วนะครับ ครับ วันนี้ก็ มีแค่นี้ครับมีแค่นี้ก็คือถ้าไปซื้อเครื่องมาก็ได้แค่นี้นะครับ เครื่องล้นๆเลยก็สายชาร์จแค่นั้นเองครับ อันนี้ก็ซื้อเพิ่มมาประมาณสัก 2-3 พันครับ ครับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับขอบคุณมากครับแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ครับ ใครที่ไปซื้อมานะครับ